เจอกับ เอ็ม วาย สิบเก้า ครับ คุณแปงครับลงมาจากระยองนะ ตอนแรกบอกว่า พี่มาระยองวันนั้นพี่จะจูนให้ผม ไม่มีเวลาครับทำหยุดงานไม่ได้ครับ วันนี้ลงมาหาผมเส้นปราจีนบุรีเลย สามสี่ เลยนะ คุณแปงมากับคุณป๋องนะ มานั่งกันเป็นเพื่อนกันมาเลยเช้าเลย วันนี้ remap ครับสำหรับ เอ็ม วาย สิบเก้า หกเกียร์สีน้ำเงิน Ice Blue นะ น้ำเงินครับ ลงแม็กเอ่อเวลมานะครับ ขาวตัดตัดดำมานะครับ มาหล่อเลยวันนี้ remap stage สองควันประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นใช้งานขับสนุกนะทำท้ายรางให้เรียบร้อยเลยสวัสดีครับแปง
สวัสดีครับ
คันเร่งอืดหายอืดยัง
หายแล้วครับ
คนละคันเลยไหม
ครับ
ขับสนุกเนาะ
สนุกครับ
อ่าลองเบิ้ลตัดสับระเบิดดูก่อนนะครับ ข้างหลังเขียนว่า ตรง ตรงแก้ม <laughs> ผมอ่านไม่ถูกนะครับสามโคกนะสามโคกนะครับแหมมีค้ำหลังบาร์มาเรียบร้อยแล้ว ลงท่อปลายได้สีสุดตามสไตล์รถซิ่งสีน้ำเงินครับ ลองเบิ้ลตัดครับ คุณแปงเบิ้ล ตัดดังตัดดังจริงๆนะครับอ้าวโอเค เดี๋ยวลองวิ่งนะครับ เบรกมือลงใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป ลุ้นเกียร์สามตั้งนาน <laughs> ลุ้นเกียร์สามตั้งนานจะยัดเข้าไม่เข้านะ สุดท้ายเข้าแม่นเลยครับ สุดติ่งเลยครับ แม่นะ ควันสวยๆเลยนะ ชอบแบบนี้ก็จัดให้คันเร่งไวดีแม็กครับ ปลดคลัตช์ปลดความเร็วปลายเบิ้ลตัดสับระเบิด ปลดทะลุ สองร้อย แน่นอนนะ เกียร์ห้านี่ลากได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบไปเกียร์หกไงก็ถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับ ขอบคุณคุณแปงมาจากระยอง นี่มาจากระยองมาเที่ยวก็หากันกับช่างแบงค์สามศูนย์สี่ฮะ remap PowerX นี้ทีมงานช่างเอ็มพานทองทำได้นะฮะ แบงค์ลพบุรีทำได้นะ เจ้า เอ่ออาเมืองเลยก็ทำได้นะครับ ขอบคุณจากใจครับ มาไกลๆก็จบสวยทุกคันเลยสำหรับ New Shape หกเกียร์ครับ